แมรี่ นักบินอวกาศผู้กล้าหาญ แมรี่เป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอหลงใหลในดวงดาวและใฝ่ฝันอยากไปสำรวจจักรวาล วันหนึ่ง เธอตัดสินใจแน่วแน่ว่า ฉันจะเป็นนักบินอวกาศ เธอเรียนหนังสืออย่างหนัก ฝึกฝนร่างกาย และในที่สุด เธอก็ได้เป็นนักบินอวกาศหญิงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ วันหนึ่ง นาซาส่งแมรี่และทีมของเธอไปสำรวจดาวเคราะห์ลึกลับที่ชื่อว่า Orbis X มันเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีใครเคยไปถึง และอาจมีสิ่งมีชีวิตต่างดาว เมื่อยานของแมรี่ลงจอด เธอเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ มีผิวสีฟ้า ดวงตากลมโต และมีปีกโปร่งแสง พวกมันส่งเสียงแปลกๆ และดูเหมือนหวาดกลัว แมรี่ค่อยๆยกมือขึ้นและพูดว่า ฉันมาดี ฉันเป็นเพื่อน สิ่งมีชีวิตต่างดาวค่อยๆเข้ามาใกล้ และสัมผัสหมวกนักบินของเธอด้วยความอยากรู้ จู่ๆ ดาว Orbis X ก็เกิดแผ่นดินไหว พื้นดินแตกร้าว ยานอวกาศของแมรี่เริ่มสั่นสะเทือน ทีมของเธอรีบเตรียมยานเพื่อบินหนีออกไป แต่เอเลี่ยนตัวเล็กติดอยู่ในรอยแยก แมรี่ไม่ลังเล เธอกระโดดลงไปช่วยเอเลี่ยน แม้ว่าอาจทำให้เธอออกจากดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ทันก็ตาม แมรี่ช่วยเอเลี่ยนขึ้นมาได้ทันเวลา และพวกมันก็มอบคริสตัลพลังงานให้เป็นของขวัญ เมื่อเธอกลับมายังโลก นักวิทยาศาสตร์พบว่า คริสตัลนี้สามารถสร้างพลังงานสะอาดได้ไม่จำกัด แมรี่ไม่ได้แค่สำรวจอวกาศ แต่เธอช่วยโลกทั้งใบไว้ได้ด้วยหัวใจที่กล้าหาญ คติสอนใจ ความกล้าหาญและความเมตตาจะพาเราไปไกลกว่าที่เราคิด
Mary was a girl who loved gazing at the night sky. She was fascinated by the stars and dreamed of exploring the universe. One day she made up her mind, I will become an astronaut. Oh, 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 oh. She studied hard, trained her body, and finally she became the youngest female astronaut in history. One day, NASA sent Mary and her team to explore a mysterious planet called Orbis X. It was a planet no one had ever reached and might have extraterrestrial life. Oh, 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 oh. As Mary's spaceship landed, she saw small creatures with blue skin, big round eyes and transparent wings. They made strange sounds and seemed frightened. Mary slowly raised her hand and said, I come in peace, I'm a friend. The alien slowly approached her and curiously touched her astronaut helmet. Oh, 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 oh. Suddenly, Orbis X started shaking. The ground cracked and Mary's spaceship trembled. Her team rushed to prepare for takeoff. But a little alien was trapped in a crack. Without hesitation, Mary jumped down to save the alien, even though it might make her miss the escape. Mary rescued the alien just in time, and they gave her a glowing crystal as a gift. When she returned to Earth, scientists discovered that the crystal could generate unlimited clean energy. Mary didn't just explore space, she saved the entire world with her bravery. Bravery and kindness will take us farther than we ever braver.
Bravery and kindness will take us farther than we ever imagined.
แมรี่เป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบเห็นมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอหลงใหลในดวงดาวและใฝ่ฝันอยากไปสำรวจจักรวาล วันหนึ่งเธอตัดสินใจแน่วแน่ว่า ฉันจะเป็นนักบินอวกาศ เธอเรียนหนังสืออย่างหนัก ฝึกฝนร่างกายและในที่สุดเธอก็ได้เป็นนักบินอวกาศหญิงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ วันหนึ่ง นาซาส่งแมรี่และทีมของเธอไปสำรวจดาวเคราะห์ลึกลับที่ชื่อว่าออบิส X มันเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีใครเคยไปถึงและอาจมีสิ่งมีชีวิตต่างดาว เมื่อยานของแมรี่ลงจอดเธอเห็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆมีผิวสีฟ้า ดวงตากลมโตและมีปีกโปร่งแสง พวกมันส่งเสียงแปลกๆและดูเหมือนหวาดกลัว แมรี่ค่อยๆยกมือขึ้นและพูดว่าฉันมาดีฉันเป็นเพื่อน สิ่งมีชีวิตต่างดาวค่อยๆเข้ามาใกล้และสัมผัสหมวกนักบินของเธอด้วยความอยากรู้จู่ๆดาวออบิท X ก็เกิดแผ่นดินไหวพื้นดินแตกร้าวยานอวกาศของแมรี่เริ่มสั่นสะเทือนทีมของเธอรีบเตรียมยานเพื่อหนีออกไปแต่เอเลี่ยนตัวเล็กติดอยู่ในอากาศแมรี่ไม่ลังเลเลยเธอกระโดดลงไปช่วยเอเลี่ยนแม้ว่าอาจทำให้เธอออกจากดาวเคราะห์นี้ไม่ทันก็ตามแมรี่ช่วยเอเลี่ยนขึ้นมาได้ทันเวลาและพวกมันก็มอบคริสตัลพลังงานให้เป็นของขวัญเมื่อเธอกลับมายังโลกนักวิทยาศาสตร์พบว่าคริสตัลนี้สามารถสร้างพลังงานสะอาดได้ไม่จำกัดแมรี่ไม่ได้แค่สำรวจอวกาศแต่เธอช่วยโลกทั้งใบไว้ได้ด้วยหัวใจที่กล้าหาญความกล้าหาญและความเมตตาจะพาเราไปไกลกว่าที่เราคิด